กดติดตาม กดถูกใจ กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปเชิญชมครับ สวัสดีครับพบกับช่องนะโมธนพลชาแนลนะครับ วันนี้ก็ เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับที่ แฟนมาเซอร์ไพรส์ <coughs> ครับ วังเวงเนาะเดินตั้งตอนกลางคืนคนเดียว <laughs> อันนี้ก็อยู่ เช็คอินนะครับอยู่ขนส่ง อยู่ขนส่งนะครับอยู่ขนส่งจังหวัด เลยนะครับ ไม่น่าจะได้เดินไปไกล มากกว่านี้นะครับ เดี๋ยว ขอโทรหาแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ก็ห้าทุ่ม ห้าทุ่มห้านาทีแล้วเนาะ ครับ กด รหัสผิดก็ยังเปิดได้อยู่เนาะโทรศัพท์ ฮัลโหลอยู่ไหนน่ะ
เอ้าก็อยู่ที่เดิม
ฮะ
อยู่ที่เดิม
อยู่ปากภูเหรอ
เออ
อยู่ตรงไหนเธอ
แล้วมึงอยู่ตรงไหน
ตอนนี้ฉันอยู่สำนักงานเนี่ยโครงการอย่างรู้ สำนักงานตรวจ สภาพ รถเมืองเลย
เอามึงก็อยู่นี่แหละ อยู่ตรง ไฟแดงแหละห้องตำรวจนี่แหละ
เหรอ โอเคเดี๋ยวฉันเดินไป เธอก็ไม่มารับฉันเนาะมันหมามันเอามันวิ่งตามฉันโอ้
โอ๊ยแค่นั้นเอง มีปัญญามาเหรอ
โห เนาะ เอาเอาเอาตั้งใจเดินแป๊บนึง นี่เขาก็บอกว่าให้เดินไปอีก สงสัยจะได้งานฉันแล้วนะ
โอ้โหข้างหน้าก็เยอะ แกเป็นคนที่ชอบมากนะคบกันมาสิบเอ็ดสิบสองปีแล้วมั้ง นะครับ อยากมีโมเมนต์อยู่แต่ว่าต้องอุบๆไปก่อน เดี๋ยวผมขอ <coughs> ปิดหน้าจอก่อนนะครับ เพื่อจะเดินให้มันคล่องกว่านี้ เดี๋ยวเวลามันจะเยอะนะครับ
อะไร
อะไร
อุตส่าห์อุตส่าห์ไปรับกัน
อะไร
อุตส่าห์รับกัน
อย่าอย่าอย่า
อุตส่าห์ไปรับกันเนี่ยสุดท้ายมานั่งก็ ไปไม่ถึงไหนเลย
โอ๊ย ไม่ต้องมาถ่าย
อ่ะเอาลงเขาเอาลง YouTube นะ
ไม่ต้อง
เขาเอาลง YouTube
จริง
บอกบอกให้เขาอ้วน
อะไรนะ
บอกให้เขามันก็อ้วนจริงๆบอกให้กูลดหุ่นละเมือง
อะไรนะ อะไรนะ แล้วเป็นไร
เอ อ
มึงก็กลับไปหาแฟนมึงสิ
เออบอกให้เขาลดหุ่นละเมือง
ไม่
แฟนผมเข้ากล้องไม่ได้นะครับ
โอ๊ยล้ม โอ
สุดท้ายก็มานั่งตัก๊
ยบ้า
นั่งให้คนดู อ๋อเข้ากล้องหน่อย
บ้า
เอาก็ปิดหน้าแล้วนี่
ไม่ต้องถาม
คลิปนี้จบพอสำเนียงก่อนนะครับคนตกหลาย นางงอนแล้ว ไม่ไม่หันหน้ามา เออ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  กูจะปิดคลิปแล้ว แค่นี้เลยครับ
จะถ่ายอะไรนักหนา เป็นบ้าเหรอ
มันไม่ใช่คลิปแกล้งนะเธอทำปกติ
เอ้าถ่ายก็ถ่ายแต่มึงคนเดียวไม่ต้องมายุ่งกับกู
ไม่ถ่ายเอาทำไมอ่ะ ก็เธอเป็นแฟนฉันเนี่ยเอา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 
เอ้าไม่ต้องมายุ่งโอ๊ย
เอา ดูนางดูนาง สงสัยกลัวแฟนเออเอออีกคนมั้งเนี่ย <laughs> สงสัยเจออีกคนมั้ง
โอ๊ย
คนติดตามกูมันขึ้น <laughs> จนกูได้จ้างเอา
อย่าอย่า
เดี๋ยวคลิปนี้ถ้าถึงห้าพันจะคลิปนี้ถ้าถึงห้าพันซับนะครับ <laughs> จะ ถอดเสื้อ <laughs> จะล้อผมบอกว่าผมรักแกนะ
โอ๊ยเล่นบ้าอะไรมึงดูฟ้าหน่อยสิ
แกไม่ค่อยเข้าเข้ากับกระดูก เอ๊ะ
ฝนสาดคนเองแล้วค่ะ
แฟนคนอื่นนะเขากล้องดีจะตาย
ละเธอนะ ไม่ไม่ดีแล้วดีแล้วหันหน้ามา หันหน้ามา <laughs> เหมือนกับกลัวอะไรสักอย่าง คลิปมันไม่ได้หลุดนะเออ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 อย่าเฮ็ดไหล คนแห้งสัตว์ ไม่ ดูดูดูนางดูนาง
ดูนางดูนาง ดูนางดูนางรอครับ ทำไมมันเหมือนสีดำกับสีน้ำเงิน
ได้
เสื้อแขนยาวราคาเดียวกันนะครับแต่ ของแกตัวใหญ่กว่า <laughs> ปานั้นบอกให้ผมใส่เสื้อตัวน้อยๆพอดีเลยระเบิงจะมองดู ระเบิงจะมองดู ราคาตั้งว่าเป็นพันระเบิงรู้มันมาเปลี่ยนตัวแย่เอามาเปลี่ยนกัน โอ้ระเบิงดู กดติดตามกดกระดิ่งไม่พลาดคลิปต่อ
ไปนะครับไม่มีการตัดต่อ นางไม่ยอมเข้าหน้า มีกล้องวงจรปิดนำ ไม่มีใครมาสังหารในคำนี้นะครับ ขอขอ ขออีกสองสองร้อยซับพอ ขออีกสองร้อยซับแล้วขออีกห้าร้อยวิวพอ
เธอทำอะไรโอ้ รู้ว่าเป็นคนจี้จะกระจกกระจี้อยู่เธอก็ได้ ยอดเยี่ยมกระเทียมดองใส่ไข่ ไหนน้องมาเองอันนี้เป็นผมใช่ไหมเนี่ย
โอ้ย
แต่ก่อนเคยสระหัวให้นางนะเนี่ยปัจจุบันนี้มันน่าจะเข้าร้าน เวลา เวลา เนี่ยครับ <laughs> เวลาถือน้ำมันจะลักษณะนี้แล้วครับเพราะว่าเบิด <laughs> เบิดค่าไฟเดือนละสามพันก็ไม่เนี่ย หันหน้ามา
โอ้ยเธอ อะไรนักหนาเนี่ย บ้า
เป็นพระกลางห้ามญาติบอก
โอ้
รู้ว่าเป็นคนจะกระโจกจะกระจี้อยู่เอาเอา
อันนี้จะไปเที่ยวงานดอกฝ้ายนะครับมาเที่ยวงานชมวิวคนตกมันใช่ไหมเนี่ยเธอ
โอ้ยเธอเธอเป็นบ้าเธอไม่เคยถ่ายหรอ
เอาเอาลง YouTube มันจะได้ประจานว่าเธอมีคน <laughs> แสดงว่ามีใคร มีใคร
ใคร ไม่ใคร
มีใคร
มึงมีใคร
อันนี้คือแฟนผมนะครับส่วนมากแกจะเป็นคนชอบกระจักกระจี้ฉันอย่างเดียวเอานี่แหละครับคนที่ทำให้ฉันจบ ปริญญาตรีโดยที่ฉันไม่ได้ใช้สมองอะไรเลย
โอ้ ย มึงมาถ่ายกู
ถ่ายกว่าอะไร
ไม่ ไม่ต้องมาถ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปปรับให้มันพอดีกับคุณ
ไม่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 
เดี๋ยวจะได้แบบเดี๋ยวมันปรับให้มันจะเล็กลง
ไม่ มึงดูหน้ากูนี่เนี่ย
มันเล็กลงอยู่แล้วมันก็โออยู่แล้วหน้าน่ะ จะให้มาดามแพมแต่งได้ไหม
ใครแฟนเขา
ไม่มาดามแพมที่เขาแต่งนับแต่งหน้าน่ะ กูยอมเสียเงินให้ก็ได้
โอ้ย
ใช้ได้แล้วสามวันซื้อห้าพันนะ
แม่
ให้มาดามแพมแต่งหน้าให้เลย
ตก เอาแล้วคุณจะถ่ายอีกนานไหมครู
นานสิครับ ดูดูดูหน้าคนจะไปรับ งานดอกฝ้าย
โอ้
เอาคลิปนี้นะครับ พอแล้วครับ ขอห้าวิวพอ บ๊ายบาย